สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ร้านชลิตาการค้ามีแหมาแนะนำลูกค้าอีกแล้วค่ะ พอดีมีเอ็นปอนตัวใหม่เข้ามาเป็น7เซนเบอร์50เรามีของใหม่มาก็จะมาแจ้งลูกค้าเผื่อลูกค้าสนใจนะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปทีละตัว มีทั้งคอนโด มีทั้งแหเอ็น เดี๋ยวเริ่มจากแหด้ายก่อนค่ะ ที่ทางร้านจะมาแนะนำ ตัวนี้ขายดีอยู่ค่ะ รุ่นก่อนทางร้านจะขายแหด้ายทอโรงงานตัวถูก แต่ทอโรงงานตัวถูกข้อเสียคือพอ ถูกจริงราคาหลักร้อย แต่ลูกค้าไปหว่านแล้วไม่ประทับใจ มันบานลักษณะคล้ายๆดอกบุ้งนะคะ ตอนนี้เราขายแต่แหทอโรงงานเกรด A ถ้าแหด้ายของทางร้านเราเวลาลูกค้าโทรมาแม่ค้าก็จะแนะนำจะเป็นแหตัวนี้ค่ะ เป็นแหด้ายทอโรงงานเกรด A จะเป็นแหลักษณะพาสี่ เป็นแหสี่เสาผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา อันนี้ลูกค้าดูแนวผนึกก่อนนะคะ นี่ค่ะ รอยผนึกของเขาจะแน่นมาก แล้วแหสวยค่ะ บานดีแบบแหเย็บมือเลย และแหตัวนี้ลูกค้าซื้อไปปุ๊บ สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องถ่วงก่อนใช้ ตัวนี้จะมีตั้งแต่ตาเซน2โรงงานส่งมา1เซนแต่วัดจริงจะได้ขนาดเซน2ไปจนถึง5เซนนะคะอ่ะวันนี้ให้มาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นขนาดตา2เซนครึ่งได้เบอร์3นี่ค่ะ2เซนครึ่ง ความลึก6ศอกราคา1,000ขอโทษค่ะ2เซนครึ่ง6ศอกราคา950 บาท ราคานี้นะคะรวมส่งเก็บเงินปลายทาง แล้วก็คลิปอื่นๆนะคะ ที่ว่าราคาแหอาจจะไม่เท่ากัน เนื่องจากสินค้าขึ้นราคามา ขอให้ลูกค้าดูคลิปปัจจุบันเป็นหลักนะคะ บางคนดูตั้งแต่คลิปเก่าๆจะเอาราคาเก่าร้านก็ให้ไม่ได้เพราะต้นทุนขึ้น อ่ะอันนี้เพลาแห แหจะเพลาลึกค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามตัวเนี้ย นุ่มบานดีสำหรับคนที่รักแหด้าย ถือว่าแนะนำไปแล้ว ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอะค่ะ ตัวเนี้ย ถูกใจกันเป็นแถวบานดีจริงๆค่ะ ถ้าไม่บานดีแล้ว ร้านไม่เอามาขายแล้วค่ะ ไม่กล้าเชียร์ ขายกันมานานแล้วเนาะ อันนี้แหด้ายทอโรงงานเกรด A ฝากไว้ด้วยนะคะ มีตั้งแต่ขนาดตา 1.2 เซน 1.5 เซนไปจนถึง 5 เซน สนใจไซส์ไหน ทักมาสอบถามได้ ไลน์และเบอร์โทรจะขึ้นอยู่หน้าจอเลยลูกค้าแคปไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแหเอ็นเกลียว แหเอ็นเกลียวของเราก็จะมีสีเขียวกับสีเทา จะไม่ถึงกับดำเป็นเทาเข้มนะคะ เนื้อแหทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นเนื้อนิ่ม แล้วก็บานดี เป็นตัวที่ลูกค้านิยมใช้กันมาก บานดี จมไวทันปลา เนื้อนิ่ม ผนึกข้างสี่ข้างเหมือนกัน เป็นแห พาสี่เหมือนแหด้ายทอโรงงานเกรดเอเลยค่ะ ผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา อันนี้รอยผนึกนะคะ มีทั้งสีเขียวกับสีเทาทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีนะคะ จะให้ลูกค้าได้ดู ตัวนี้5เซนเอ็นเบอร์30 5เซนเอ็นเบอร์30 4เมตร50ก็คือแห5เซน9ศอกนะคะ ราคา 1,250 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง อันนี้เพลาแหค่ะ อันนี้แหเพิ่งออกจากถุงก็จะแลดูหดๆหน่อยนะแต่จริงๆของทางร้านเราขายแหเพลาลึก ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยแหเอ็นเกลียวทั้ง2ตัวนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ขนาดตา 1.5 เซน ถึง 12 เซน พอขนาด ตาห่างขึ้นเส้นเอ็นก็จะใหญ่ขึ้น ส่วนอันนี้เอ็นเบอร์25ค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดตา3เซน อันนี้3เซน8ศอก ผืนนี้ 1,250 บาท 3เซน8ศอก ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง เป็นแห4เสาผนึกข้างเหมือนกัน ลูกค้า อยากดูรอยผนึกนะคะ หลายๆท่านเคยถามร้านก็ส่งให้ดูนี่ค่ะ เอ็นเกลียวของเราจะเป็นลักษณะพาซีผนึกข้างสี่ข้าง บางพื้นที่เรียกกันว่าแหก้าน แต่ละพื้นที่เรียกแตกต่างกันนะคะ สนใจไซส์ไหนทักมาหาแม่ค้าได้เลย ต่อไปเอ็นปอนที่เราว่ามีตัวใหม่มาแนะนำก็คือ7เซนตัวนี้ค่ะ ปกติเลยที่ทางร้านขาย7เซนจะเป็นเอ็นเบอร์40ตัวนี้เนาะ แต่ครั้งนี้มีเข้ามาใหม่ เป็น7เซนเอ็นเบอร์50 50จะเป็นสีขาวเอ็นเบอร์40จะเป็นสีฟ้า นะคะ ช่วงนี้ฤดูเปิดบ่อ แหเอ็นตัวนี้จะขายดีมาก อ่ะ เดี๋ยวพันกันซะแหละ นี่ค่ะ อันนี้ขนาด7เซนก็เป็นแหผ่าสี่เหมือนกัน อันนี้รอยผนึกนะคะ ผนึกข้างสี่ข้างข้างในเขาคว้านด้วยเอ็นแล้วเอาด้ายคว้านทับอีกทีนะคะ ตัวนี้ หัวต้อมจะเป็นด้ายเหมือนกันหมด7เซน อันนี้เอ็นเบอร์40 7เซน10ศอก 1,250 บาทสำหรับแหทุกตัว และก็อวนด่างเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม โอนก่อนส่งมีส่วนลด50 บาท อันนี้7เซนเอ็นเบอร์50ราคา 1,400 บาท เดี๋ยวลูกค้ามาดูเส้นเอ็นกัน งานดีงานละเอียดเห็นไหมคะ อันนี้เบอร์40มือไหมคะ เปื้อนหมึก ปากกา อ่ะ อันนี้เบอร์40นะคะ ชัดไหมเอ่ย แล้วก็อันนี้เบอร์50เส้นก็จะโตกว่า นี่ค่ะ รุ่นก่อนเบอร์40ก็ขายดี แต่แม่ค้าว่าเหมือนเบอร์50จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าลูกค้าเอาไปหว่านปลาใหญ่เขาชอบ แบบเอ็นปอนเราก็จะมีตั้งแต่ ยันเบอร์60เลย ถ้าเบอร์60จะผลิตเป็น ขนาด10เซน อันนี้เพลาแหของ7เซนนะคะ เพลาลึกค่ะ เอ็นปอนเราก็มีตั้งแต่เซนครึ่ง 1.5 ถึง 10 เซนสนใจไซส์ไหนทักมาสอบถามได้ ตัวนี้จะเป็นเอ็นปอนเอ็นเบอร์ 60 ขนาดตา 10 เซน ตัวนี้เป็นตัวขายดีจริงๆ เวลาฤดูเปิดบ่อลูกค้าจะนิยมใช้กัน นี่ค่ะเอ็นเบอร์ 60 10 เซน 12 ซอก ราคา 1,500 บาท คลิปเก่าๆ ราคาถูกกว่านี้ แต่ว่ามันก็ถูกกว่ากันไม่เยอะ เนื่องจากของขึ้นเนาะ ขอให้ลูกค้าดูคลิปใหม่เป็นหลักทักเข้ามาถาม เพราะว่าต้นทุนขึ้นร้านก็ต้องขึ้นกำไรเราไม่ได้เยอะ อันนี้ 10 เซนนะคะ ขนาดตาก็จะประมาณนี้ ที่เขาบอกว่าเขาไปหว่านปลาบึกกันนะปลาใหญ่ๆ ตัวนี้เขาบอกเอาอยู่ เอ็นเบอร์ 60 1,500 บาท 12 ศอก ถ้าเกิดเป็น 10 ศอก 11 ศอกราคาก็ถูกกว่า ต่อไปมาดูด่างค่ะ ด่างของทางร้านก็จะมีขนาดตา 3 เซนกับ 4 เซน 3 เซนก็จะมีความลึก 7 ศอก 8 ศอก แล้วก็ 10 ศอก อ่ะ ราคาด่างณปัจจุบันนะคะ 3 เซน ลูกค้าไปดึงตึงใช้งานจริง แกะข้าวบนออกมาแล้วจะดึงใช้งานได้ 11 เมตร ความลึก 7 ศอก 1,050 บาท ความลึก 8 ศอก 1,100 บาท แล้วก็ความลึก 10 ศอก 1,300 บาท 3 เซนกับ 4 เซนราคาเดียวกัน ความลึกถ้าลูกค้าเลือกความลึกก็ราคาเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ขนาดตา 4 เซนค่ะ อันนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ความยาว ด่าง 4 เซนลูกค้าไปดึงตึงใช้งานจริงจะได้ 15 เมตร อันนี้เราคุยขนาดใช้งานจริงเลยดีกว่า เวลาซื้อกันจะได้ไม่สับสน ถ้า 3 เซนลูกค้าไปดึงออกกลางออกมาใช้งานได้ 11 เมตร 4 เซนได้ 15 เมตรนะคะ ส่วนความลึก 8 ศอก 1,100 บาท 10 ศอก 1,300 บาท เป็นราคาเท่ากันค่ะ ต่อไปฝากอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นอวนลาก อวนลากของทางร้านนะคะ มีตั้งแต่ขนาดตา 2 เซนถึง 6 เซน อันนี้ให้ดูเพลาก่อน อวนลากของเราจะเป็นเพลาลึก 90 เซนนี่ค่ะ เวลาเรานับอวนนะคะ ลูกค้าซื้ออย่างตัวนี้ 8 ศอก ความลึกเนื้อก็คือ 8 ศอกก็คือ 4 เมตร พอขึ้นเพลา 90 เพลาเนี่ยค่ะ เพลาจะลึก 90 พอพับขึ้นลงแล้วเนื้อจะอยู่ที่เพลาตรงเนี้ยเมตร 80 เมตร 80 ลูกค้าจะเหลือเนื้อข้างบนใช้งานจริงอยู่ที่2 เมตร 20 ไม่รวมเพลา นี่ค่ะ เนื้ออวนจริงๆ 26 เมตร แต่พอรวมบนแล้วลูกค้าจะไปดึงใช้งานจริงได้แค่ประมาณ 18 เมตรนะคะ เวลาลูกค้าซื้อทางร้านก็จะบอกอย่างนี้เลย อย่างตัวนี้เป็นขนาดตา 4 เซนได้เบอร์ 6 4 เซนลึก 8 ศอก ยาว 18 เมตร ราคา 1,650 บาท อันนี้คือราคานี้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม มีตั้งแต่ 2 เซนถึง 6 เซนนะคะ ชอบไซส์ไหนก็ทักมา อันนี้เราจะติดเพลาให้เรียบร้อย เวลาลูกค้าไปลากใช้งานจริงอะ พอปลาเข้าเพลาน้ำหนักก็จะมากขึ้นมากขึ้น เนี่ยค่ะ ข้อดีก็คือปลาไม่ช้ำคัดตัวปลาง่าย เราลากมีปลาไม่ไปไหนอยู่แล้วเข้าเพลาก็คืออยู่ในเพลา เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่เพลาเหมือนเพลาแห เพลาลึก 90 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นคอนโดปลา สอบถามกันมาเยอะเลย คอนโดก็ราคาก็ไม่เท่าเดิม แต่ก็ยังเท่ากับคลิปที่แล้วนะคะ คลิปล่าสุดเลย เนื่องจากเหล็กขึ้นมาเยอะ ก็ทางร้านก็จะมีขายคอนโดกุ้งกับคอนโดปลา สีฟ้าตัวนี้จะเป็นคอนโดกุ้ง สูง 70 เซน ให้ดูความสูง ความสูง 70 เซน ขนาดตา 0.5 เซน จะมีขนาด 5 โค้ง 10 โค้ง 15 โค้ง ขนาดตา 0.5 เซนนะคะ ตัวเนี้ย ราคาโค้งละ 80 บาท คอนโดจะมีค่าส่ง 120 นะคะ ลูกค้าซื้อ 1 2 3 ตัวอยู่ในกระสอบเดียวกันค่าส่ง 120 ซื้อตัวเดียวก็ค่าส่ง 120 ก็จะมีคอนโดกุ้งโค้งละ 80 ส่วนคอนโดปลาก็จะมีขนาดตา 3 เซนกับ 2 เซน อันนี้ให้ดู 3 เซนก่อน 3 เซนจะเป็นสีเขียวกับสีดำ ขนาดตาก็จะประมาณนี้ค่ะ 3 เซนก็ประมาณนิ้วโป้รัด จะมีทรงสูงกับทรงต่ำ ทรงต่ำครึ่งวงกลม สีดำตัวนี้นะคะ ทรงครึ่งวงกลมสูง 65 เซน ราคาโค้งละ 47 บาท แล้วก็สีเขียวสีดำตัวนี้จะเป็นรูปตัวยูสูง 90 เซน อันนี้รูปตัวยูนะคะ สูง 90 เซน โค้งละ 52 บาท อันนี้คอนโดปลา ค่าส่ง 120 บาทค่ะ จะมี 10 โค้ง ตัวสูงจะมี 10 โค้ง 15 โค้ง 20 30 ถึง 50 โค้งเลยนะคะ อันนี้ 2 เซนเป็นคอนโดปลาขนาดเล็ก หรือบางคนก็ แบบ เป็นคอนโดปลาค่ะ 2 เซนนี่นิ้วก้อยรอดไม่ได้ ลูกค้าดู 2 เซนก็มีทรงสูงกับทรงต่ำ ทรงต่ำโค้งละ 60 บาท ทรงสูง 90 เซนรูปตัวยูโค้งละ 65 บาท ค่าส่ง 120 เหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวค่ะ ฝากไว้หน่อย ตัวนี้จะพิเศษก็คือว่าผลิตออกมาเขาฝากมาขายเหมือนทำผิด เป็นสูง คอนโดสูง 65 เซน แต่จะเป็นขนาดตา 2 เซนครึ่ง นี่ค่ะ 2 เซนครึ่ง แต่อันนี้พิเศษก็คือว่ามีงาทุกช่อง สำหรับ2เซนครึ่งนะคะ จะมีขนาดเดียวเป็น15โค้ง2เซนครึ่ง15โค้ง ตัวนี้จะพิเศษที่มีงาทุกช่อง อันนี้ราคา 1,000 บาท 1,000 บาทตัวนี้คือรวมส่งเก็บปลายทางราคานี้เลยสำหรับคอนโดตัว 2.5 เซนนะคะ 15 โค้งยาว4เมตร50เหลือแค่ 4 ตัวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะ อันนี้ที่ว่ามีงาทุกช่อง คอนโดปกติก็จะเป็น 2 ช่อง 1 งา อันนี้มีแค่ตัวนี้มีแค่ 4 ตัว ฝากไว้ด้วยหมดแล้วหมดเลยนะคะ ร้านชลิตาการค้าจำหน่ายแหหลากหลายชนิด อันนี้คอนโดของทางร้าน ด้านนี้จะเป็นแหเอ็นปอนด์ แหเอ็นเกลียว ลูกค้าสนใจนะคะ ตัวไหนก็ทักมาได้เลย เบอร์โทรเราขึ้นไว้ที่หน้าคลิปแล้วลูกค้าแคปไปได้เลย แอดไลน์ก็ได้ ดูในแฟนเพจ Facebook ของทางร้านก็ได้
ทุกครั้งก่อนการส่งสินค้าทางร้านก็จะมีทีมงานคอยเช็คสินค้าก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ ทุกผืนเลย ลูกค้าสนใจแหเอ็นแหด้ายอวนลากปลาอวนล้อมปลาหรือคอนโดปลานะคะ ทักมาหาทางร้านได้เลย แล้วก็มีเนื้อแหเอ็นเกลียวที่ยังไม่ได้ติดลูกด้วยนะคะ ทางร้านจะส่งสินค้าทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นวันหยุด เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็แคปรูปภาพพร้อมเบอร์โทรที่ทางร้านขึ้นไว้ตรงนี้แล้วโทรมาสั่งได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ